รายการ Slow Life
A Beautiful Day สัปดาห์นี้พบกับ
หวานหวานค่ะ พวกเรากับจักรยานจะมา slow life อะไรกันที่นี่ติดตามนะคะ
ปันปันปัน
ชอบเพราะว่ามันออกมาเจอแบบ เจอแดด เจอลม เจอต้นไม้ เจออากาศบริสุทธิ์เงี้ยค่ะ แล้วพอมาได้ใช้ชีวิตช้าๆ ได้ปล่อยใจไปกับความสวยงามธรรมชาติแล้วเราจะรู้ว่าแบบที่จริงแล้วความสุขมันอยู่ใกล้แค่นี้เองหวานเชื่อเรื่องแบบพลังบวกที่มาจากสิ่งมีชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งมีชีวิตเนี้ยมันจะทำให้เราสดชื่นแล้วมันก็ช่วยทำให้แบบ ข้างในมันรู้สึกดี
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่